บอกว่า ขอใจให้หน่อยถ้าสมมติว่าใจถึง5เท่าไหร่ดีพี่พีท
ทุกคนใครรู้ไหมว่าทำไมกินปลาที่มีวาซาบิจะตลกสุด
คืออะไร
พี่นนท์
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าตอนพี่นนท์หน้าใหญ่เกมมันตลกมาก
พี่พีกินอีกเดี๋ยวพี่พีกินเข้าไปอีก
ฮะ
ไม่รู้
เราเปลี่ยนเป้าหมายไหมครับ
คุณว่าผมหนูสวยไหมคะวันเนี้ย detail ดี พี่เก่งกินไหมหนูป้อน ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะพี่เก่ง พี่เก่ง
เราอยากให้ไปหลอกล่อใครมา พิมพ์ชื่อเลยนะครับ
พิมพ์ชื่อมาเอาว่าอยากให้ใครกินมา
มีตัว
มีคิว
มีคิวมีนนท์มีจุ๋ม
มีเน
มีเนด้วยเดี๋ยวเราจะไปเอาคนคนนั้นมาแล้วจะบอก
ดูเลยว่าใครขึ้นคูณ
ปลาอร่อยมาก
คิวเยอะมาก พี่จุ๋มไม่พี่ดูคิว ต้องคิวละเบิกตัวคิวไหม พี่พีต้องเรียกเพราะว่าหนูเรียกมันไม่มา มันเม็ด
ได้แป๊บนึงนะคะ
มีแต่คนรักคิวอะแป๊บนึงเดี๋ยวมา เอาคิวมาก่อน คิว เอาไมค์ไปด้วยทุกคนจะได้ยินเสียงอีกทางหนึ่งคิว
ทุกคน
คิวมานี่หน่อยคนในไลน์เรียก
พิมพ์ว่าพี่นนท์หน่อย
เร็วๆ
พี่นนท์แบบทอทหารกรันเนี่ยครับให้มันขึ้นหน่อยนะ จะให้บุ๋มไปบังคับมัน
คุณพิมพ์คำว่าคิวขึ้นมาก่อน เพราะว่าคิวมันจะได้กินเดี๋ยวมันไม่เห็น
เอ้าเหรอ
อะไร
คิวเนี่ยคิวเป็นร้อยแล้วคิวงั้นพิมพ์คิวก่อนครับ
ไม่น่าใช่อ่ะ
คิว
มา
ดูสิมีคนเขาอยากเห็นคิวขนาดเนี้ยถามว่าอยากเห็นใครมากที่สุดให้พิมพ์ชื่อขึ้นมาเอ้าดู
พี่พีชสั่งไงให้คนกดเพิ่งเปิด
อ่ะ
ไม่ใช่
ไลฟ์
กิน
เลย
เปิดมาแป๊บนึงแล้วจ้า
เขาอยากเห็นคิวมากที่สุด
เขาจะรู้ได้ยังไงว่ามีหนูมาไม่บอก
ก็ถามว่ามีใครบ้างอะ
อ๋อ
กิน
อ่ะกินอร่อย
จะแกล้งอะไรอ่ะ
ไม่
ฉันก็กินเป็นอะไรอะคือแค่บอกว่าจะใครมากินแซลมอนอะ เหมือนกัน คำนี้ฉันกินก็ได้ไหม
ใส่วาซาบิเยอะใช่ไหม
เหมือนกัน
ไม่
ฉันจิ้มอยู่เมื่อกี้ให้กินอีกรอบมึงอะ
มา
เนี่ยอะ
พี่เก่ง
เหมือนกัน
แต่วาซาบิเยอะจริง
ไม่มีอะไรอ่ะ
เอ้าคืออะไร
งั้นให้พี่พีกินอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรไหม พี่พีลงมา
ทำไมอ่ะพี่พีไม่กล้ากินเหรอ
มาพี่
กินไปแล้ว
พีมา
ทำไมมันมีอะไรอ่ะ ว่าวาซาบิมันเยอะ
เร็วๆนะ
ทำไมอ่ะพี่ว่าจะโดนแกล้ง
ไม่ของคือมันไม่โดนบ้าง
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมพี่พีเป็นงั้นน่ะ ดูพี่พีดิน้ำตามา
ทำไมอ่ะ ได้กินวาซาบิมันแรงแต่ไม่
มันเยอะวาซาบิมันเยอะ
เห็นเป็นไรเลย
เขาหรือเขา acting พี่ acting เหรอ
แล้วอร่อยอ่ะกินอีกดิ
ตัว
ขออีกชิ้นได้ปะ
มาตัวมา มาเดี๋ยวตัว
คือบุ๋มจิ้มไม่พีเยอะสุด
อ๋อเนี่ยของคิวโดนเยอะละ
อ่ะตัวมา
ก็ไม่ขึ้นขนาดพี่พีช
เอาพี่เป็นไรอ่ะ
เรากินเผ็ดได้ไม่เท่ากันแล้วล่ะ
ตอนเช้าพี่เบิร์ดกินเผ็ดน้อยอยู่แล้ว มันกำลังดีอะมันกำลังขึ้นจมูกแบบถูกต้องอะ
ปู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 ปลาอร่อยมาก
พี่นนท์พี่นนท์
ฮะ
ปลาอร่อยมาก
คิว
อร่อยว่ะ
ไหนแซลมอนออก
แต่ของหลังบ้านกับของตัวนี้ต่างกันเลยนะของหลังบ้านไม่สดแล้วจริงๆแหละ3 วัน
เหรอ อันนี้ใหม่เหรอ
สามวันเลยเหรอ
แต่อันนี้ใหม่พี่บุ๋มพี่บอก
อ่ะพี่นนท์
อ่ะ
อ่ะพี่พีป้อนเพื่อน
โห
ไม่ต้องปูกินได้
ได้
ได้ป้อนป้อนป้อน
เอาป้อนป้อนคิมมี่โนโตตันตาเดเด
ไปไหนอะไปไหนไปไหนอะ
ไปไหนล่ะ
เอามา
โชว์ทุกคนก่อน
สบายไหมอร่อย
เห็นไหมมันไม่ได้ขนาดนั้นพี่พี
ทำไม
ท
พี่เป็นไร
อ่ะสบาย
ไม่รู้
อ่ะ
ผีอ่อนแอ
เหมือนจะเรียกฉันมาแกล้งแต่ว่าฉันปกติพี่อ่อนแอ
อุ้ย
เพื่อนดูถูกว่าพี่อ่อนแอแรงเกิน
เอาลูกอ่ะแซลมอน
อันนี้น้ำใครน้ำ
ยังไงดีคะเนี่ยพี่พีท
กินไปเถอะกินไปเถอะกินได้
เราเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเราอ่อนแอไม่ได้นะคะ
เค็มจังอ่ะ
แก้มบุ๋ม
แล้วตู้เป็นไรกลัวอะไร
ไม่กลัว ต้มมันต้องจิ้มเยอะๆมันถึงจะอร่อย
ได้ครับ เดี๋ยวเค็ม
ใช่แต่หนูว่าเค็มมากกว่ามันจิ้มเยอะอะ
เค็มไป เอาหนีไปเลย
พายังกินได้เลยแล้วไม่พีเป็นไรคนเดียวเลยอ่ะ
พี่กินไปแล้ว2 ชิ้น
สรุปคือพี่พีเผ็ดคนเดียวจริงแต่น้ำจิ้มสักอันนี้อร่อยคิว
โอ้ยเขาไปกิน
อะไรอ่ะ
ซีฟู้ดอ่ะ
นี่เขายังไม่จิ้มเลยใช่ไหมข้าวมันกงข้าวมันไก่ ขนมจีบก็ไม่จิ้ม
ใช่แต่ต้องพื้นฐานพี่พีทไม่จิ้มน้ำจิ้มเลย
ขาเก๋าก็ไม่จิ้มอะไรก็ไม่จิ้ม
ไปกินซุกี้อะไรไม่เคยตักน้ำจิ้มไป
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่เด็กฮะ
กินวง
แล้วมันไม่เห็นแปลกเลย
เพราะอะไรอ่ะรส
แปลก
แปลกเหรอครับ
แต่มันดีนะ
ไม่เพราะแต่เด็ก
มี
มันดีต่อสุขภาพมากนะ
กินแต่ติ่มซำปี
อ๋อเหรอ
นี่ไงเห็นไหม save พี่พีท
นี่
จอกจอกบอก
เจ๊
save พี่พีท
เดี๋ยวพี่พีทด้วย
มีจ๊อกจ๊อกคนเดียวแหละที่
ขอบคุณนะครับ
save พีทตอนเนี้ย ฮะ
ใช่แต่แบบ
แต่จอกจอก
ไม่มีคนกิน ไม่มีคนกินข้าวมันไก่ไม่กินน้ำจิ้มเหรอครับ
ทานไหมครับ
เรากินเนื้ออก
จอกจอกเขาหายไปนานนะพอเขาไม่มีเทศกาลนะพี่พีท
อ่ะ อ่ะฮิว
พอเขาจะมีคอนเสิร์ตอะเขามาทุกวันทุกวันเลยเพราะเราอยากให้เราไป
อุ้ยป้อนน้องรัก
แต่เราไปเราอยาก
เอา
ป้อนน้องรัก
อันนี้แกล้งเกินไปเขาจะมีเป็นก้อนเลย
พี่นนท์ พี่นนท์
กินได้
ตัวมาเป็นคนทำมา
หนูกินได้
พี่ตัวพี่นนท์มา
พี่ตัว
ได้
เอาปูไม่ต้องทำ
แกล้งเกิน
ได้มันต้องพี่อ่ะ
อันนี้เป็นก้อนเลยโหสีเขียวขนาดนั้น
สบายสบาย
อ่ะพี่นนท์สบายมา
เข้าโรงพยาบาลด้วยนะ
โอ๊ยแล้วทำไมแกเป็นหนูป้อนพี่นนท์น่ะ
พี่นนท์ดราม่าลงแน่เพื่อนนั่งอยู่ข้างหน้าไม่เกรงใจเพื่อนเลยนะคะเอาปาก
ปู
ไปไหนเอากลับมา
ปูเคี้ยวสิเคี้ยวเคี้ยว
ไหนอะไหวอะ
พี่นนท์ไปเลย
ไปไหน
ป้าก้อนใหญ่มากเลยพี่นนท์
พี่นนท์
กินได้ไงอะมันไม่สนุกอะเยอะขนาดนั้นน่ะ
พี่นนท์ได้ยังไงพี่พี
ได้ มันมีวิธี
ยังไง
หายใจทางปาก
แต่
หรอ
มันจะไม่
หายใจทางปาก
อ๋อหรอหรอหรอ
แต่เรายังเดินแย่อยู่เลยนะ
น้ำตาไหลขนาดนั้น
นะ
แต่มีคน
เรื่องมันเศร้าเรื่องมัน
ตัวมาป้อนตัว เอาหันกล้องไปหาตัวมาเร็ว
อ่ะตัวมาอยู่ข้างหลังกล้อง้
ได
ได้หายใจทางปาก
มา
อ่ะกินได้ก็มา
อ่ะกินได้มา
เพิ่มอีก
ทำไมอ่ะ
เพิ่มอีก
เอ้านึกว่าใครจับแขนมันไทย
เพิ่มอีก
พอแล้วคิว
เพราะว่าเราจิ้มใส่เค็มเยอะไง
อันนี้ของตัว
ครับขอบคุณครับ
ปากปาก
จริงมันขึ้นจมูกเดี๋ยวซี่โครงซุด
ใช่หรอ
ไปไง
เลอะปาก
ตัวไม่ร้องไห้ดิ ตัว
ได้จมูกแดงแล้วนะ
ไม่มันไม่ได้ขนาด
แกนจมูกแดงแล้วนะ
ไม่หนูกินวาซาบิเยอะ
ไม่ถ้าปีกจมูกแรงแล้วนะ
มันแดงปกติ
ไม่แต่ตัวน่าเอ็นดูมากคือพี่จะลงมาใช่ป่ะแล้วปกติ
น้ำตาคอมาก แต่น้ำตามันคอ
ก็แม่ทำ
อะเหรอ
ตัวทำท่านอนตอนเช้าทุกครั้งที่พี่มาเจอเลย เขาจะกอดฉลามมันเนี้ยแล้วก็จะใส่ชุดนอนเหมือนเด็กอ่ะน่าเอ็นดูมาก แล้วกอด เนี้ยกอด
เหมือนเด็ก เขาบอกว่าตัวหน้าเขียวแล้ว
หนูตี
ไม่เป็นอะไรเลยค่ะแต่หน้าสีเขียวแล้วนะ
เอาแต่ฉลามอันนี้เป็นของจานตูนไม่เหรอ
ไม่ใช่อีกไซส์หนึ่งมาคะ
อันนี้ของพี่ตูนอันนี้ช่องอันนี้วาน เขาบอกว่าแก้มบุ๋มกินด้วยตอนนี้วาซาบิหมดแล้วเนี่ย หนูกินได้ไม่ใช่ปัญหา
จริงมันไม่เป็นไรเลย
นี่ไงอะ
ไปกิน
ไม่หนูกินไปแล้วเมื่อกี้
ไปกินกับยายจอยอหนูกินวาซาบิเกือบหมดกระปุก
แต่วาซาบิมันเผ็ดแบบมันขึ้นจมูก
ใช่มันขึ้นจมูกเฉยๆแต่มันไม่ได้เผ็ดแบบอะไร
ไม่มีแค่นี้แม่หนูก็กินได้
พี่เก่งถามว่าอันนั้นเขาเรียกว่าเผ็ดเหรอคะ
ขึ้นจมูก
เออมันไม่ได้
ใหม่อะไอรอนแมนใหม่แล้ว
ใช่
ขายกันแดดทางร้านค่ะพี่หมู
เอามาตำนี่ได้ไหม
ชอบไหมคะ
เอามาตำนี่
เออมันจะได้แบบ
ชอบนะ
เอามาตำนี่
อะไรไปนะชอบไหม
เฮ้ยหรือว่า ส้มมันเอามาตำมันในนี่ได้ปะ
แตงโมเรายังกินกับไอ้นี่ได้เลย
ตาม
ทำแต่น้ำมันแล้วก็มาราดกับส้มได้ปะ
แตงโมเรายังทำมาได้แล้วกินมาได้
ได้ปะ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีงานก็ทำได้
ได้ดิ พวกแตงโมพวกอะไรทำได้เลย
Adapt apply modify adjust
หนูถ้าสมมติว่าแบบ
อะไรนะ
เขาช่วยหนูใช่
Adapt apply modify adjust
ไหม แล้วหนูไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อน แล้วเขาเปิดหน้าให้หนูดูครั้งแรก
แล้วที่ส่งให้หนูใช่ไหม
หนูต้องถามเขาว่า เปิดหน้าให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
คุณเป็นใคร
อะไรนะ
ก็ส่งไปให้
ตัวตนของคุณเป็นใคร
แล้ว
หนูพร้อมจะรู้หรือยังคะ
เปิดเถอะ
หน้าพี่บุ๋มยิ้มมาก
ทำไมทำอย่างนั้น ทำไมทำอย่างนั้นนะ
อะไรนะคุณเป็นใครนะ
ปิดอย่างไว
ต้องตบแรงกว่านี้
ฉันก็ไม่เห็นคุณอยู่ดี
ในคอมมันหนูไม่ถนัดเลยเพราะว่าหนูใช้แต่มือถือ
หนูหลงรักเขา และหนูรอเขาจะเปิดเผยตัวตน
นี่คุณป้อนหมด <coughs> ให้ฉันเหรอ
อ่ะพร้อมนะ
เออเอาเปิดเลย
3 2
ยังเปิดไม่สุดเลย นี่แสนใจแล้ว
ไม่
ขอให้คุณตราตรึงอยู่ในหัวนะตลอดไปแล้วไปทำงานแบบนี้ด้วย
ไม่เป็นแล้ว
เมื่อไหร่มันจะพังอ่ะพี่นนท์
ไม่พัง
ระเบิดแบตเลย
ได้ปะ
ได้
เมื่อไหร่มันจะพัง
มีนะ
จะทำอะไร
แม่บอกให้เขาส่งมาให้สิ
แม่
ขอ
ไม่กินแล้วไก่อ่ะทำไงอ่ะ
ง่ายกว่า
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ไม่อ่ะ
ไม่มีหนูดูแลเหมือนกันไม่เห็น
พากินไหมลูกมันจะได้ไม่นี่เฮ้ยของใหม่ก็นี่ไงก็ให้จุ่มกินไปก่อนแล้วก็ของเก่าเดี๋ยวบอกว่าให้แมวกับหมาแล้วก็ลิงไง
No
หมดแล้ว โอ้ my thing โอ้ my god
มา